สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ มื้อนี้เฮาพ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม พ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ที่24กรกฎาคม 2565 ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำงานนะครับ สิพาพี่น้องอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาทายตำหนิแวดล้อมงัวนะครับถามเบอร์โทร นะครับของเจ้าของงัวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษานะครับ ได้โทรเข้ามาผู้ใดเบิ่งอยู่ทางบ้านก็โทรเข้ามาศึกษาแล้วก็ต่อรองซื้อขายกันได้นะครับในช่อง YouTube นะครับผม อ่ะเครื่องแรกนี่นะครับไปเปิดราคากันเลยนะครับ มื้อนี้สัมภาษณ์เจ้ก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอางัวมาจากโตเนาะมื้อนี้เนาะ
สี่โตจ้ะ
4 โต
ห้าโตจูงไป
ห้าโตจูงไปขายแล้วมันบ่เอาตัวแรกก่อน ตัวแรกนี่
ไอ้
เปิดจักบาท
ไอ้นี่เปิดจักบาท
<laughs> ตัวละ 25,500 นะครับ 25,500 ตัวนี้เป็นงัวแม่นางน้อย นะครับ ตัวนี้ก็ ทายเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ ตัวนี้จักเดือนพี่ ว่าประมาณ 5-6 เดือนเนาะ 5-6 เดือนนะครับนี่ตัวนี้ ผู้ใดสิซื้อไปเลี้ยงกับเอาไปเลี้ยงได้นะครับนี่เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงเอา นะครับนี่หูกระทบสวยๆ
ยิ่งดีน้ำในถึงหมด
นะครับ น้ำในถึงเบิดเบิดว่าพิมพ์ดีเบิดว่านะครับเป็นแม่พันธุ์ใดคือกันเลี้ยงขุนเอานะครับ ยังบ่สูงหลายนะครับสูงประมาณ เมตรเดียวนี้ละนะครับ 25,500 นะครับตำหนิบ่มีเนาะพี่เนาะ ตำหนิบ่มีจังหม่องนะครับนี่ทายแวดล้อมให้เบิ่งเด้อนะครับงัวน้อยนะครับงัวน้อยงัวแม่สาวน้อย โคนหางเครื่องเพชรนะครับแข้งขา ทุกอย่าง สวยงามอยู่นะครับตัวนี้ 25,500 อีกตัวหนึ่งนะครับนี่อีกตัวหนึ่งก็ 25,500 คือกันนะครับ 25,500 นี่นะครับ แข้งขาเพิ่นก็ดีเบิดคือกันตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวน้อยคือกันนะครับประมาณ5 เดือนถึง6 เดือนนะครับ
ท่านนะคะไปขยับ
นี่
เพิ่นจะกลับแล้วค่ะเพิ่นขาโดนแล้วนะคะ
ตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สอง
ไปแป๊บเดียวนะคะ
สีสันสวยงามคือกันนะครับสูงประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละนะครับแข้งขาทุกอย่างเพิ่นก็ดีเบิดคือกันตัวนี้ก็22,000เอ้ย25,500นะครับผม
หมายเลข
เอามาเบิ่งนี่ คู่งามๆตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่พี่ตัวนี้ตัวแรกนี่ไอ้ตัวนี้
ขอให้ท่านนะคะไปขยับรถออกแป๊บเดียวนะคะรถเพิ่นจะกลับบ้านแล้วนะคะ
นี่ครับเบิ่งเด้อเบิ่งตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ ตัวถัดมา
แล้วนะคะไปขยับ
ตัวนี้ก็หูกระทบคือกันนะครับนี่หูกระทบสวย
ขอบคุณค่ะ
ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับ 135 แข้งขาทุกอย่างก็ดีเบิดคือกัน
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปถึงรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวน
ตัวนี้เป็น หูกระทบนะครับผมเครื่องโบดครบเครื่องคือกัน
8420 กาฬสินธุ์
ว่าจักปีแล้วพี่ประมาณ
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขทะเบียน
ปีกว่า ประมาณปีกว่านะครับผมเปิดจักบาทตัวนี้ครับ
บใบไม้ วแหวน
ตัวนี้เปิดไว้ราคา50,000 บาทนะครับผม 50,000 บาทต่อรองได้
8420 กาฬสินธุ์นะคะ ขอให้ท่านนะคะ ไปขยับรถนะคะ
แข้งขามันเบิ่งพี่น้องแข้งขามัน
รถเพิ่นจะกลับลำแล้วนะคะ
นะครับ เบิ่ง โคนหางเบิ่งเครื่องเพศมันนี่กำลังเก่าหูอยู่เลยนี่50,000 บาทนะครับต่อรองลงได้เด้อนะครับผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงนะครับแม่นางแม่สาวแม่ สวยๆนะครับ50,000 บาทต่อรองได้เอาเบิ่งอีกตัวหนึงนี่สีช็อกโกแลตเนาะพี่เนาะ
ครับแดงอีหลีเลย
สีแดงอีหลีบริวารน้ำตาลแดงนะครับ
แดงอีหลี
ตัวนี้แม่สาวคือกันปีกว่าๆคือกันเนาะ
ปีกว่า
ปีกว่าๆนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับ135ถึง140พุ่นล่ะ แข้งขาทุกอย่างก็ดีเบิดคือกันรับประกันตำหนิ นะครับผมนี่เบิ่งหน้าตาก่อน ตัวนี้จักบาทพี่ ตัวนี้เปิดไว้55,000นะครับนี่หน้าตาแข้งขานะครับ55,000 บาทต่อรองได้นะครับ นี่เพิ่นจูงให้เบิ่งเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงรถรับจ้างทั่วไปนะคะมีว่าจะไปบ้านผาเสวยตัวหนึ่งนะคะ
รับประกันตำหนิทุกโตนะครับของเพิ่น นะครับ ตัวนึงจูงไปแล้วบ่พี่ ตัวนึงจูงไปแล้ว อ้าวพี่ฝากเบอร์โทรได้บัดนี้
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถ
091
091
370
370
5524
5524พี่ลี่กำมะลาใสนะครับผมเปิดมื้อนี้มา4โตนะครับ อีกตัวนึงไอ้ลูกชายจูงไปขายทั้งในแล้วนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ เอาสำหรับข้อมูลนะครับคันบ่ชัวร์จังใดก็โทรเข้ามาสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นอีกทีนึงนะครับผมเพื่อความแน่ใจนะครับงัวแม่สาวแม่นางมีตัวงามพี่น้อง
ถ้าได้แม่ของเกิดครับ
ผู้ใดสนใจ มาเอาโทรมาเอาโทรมาต่อรองกันเอา
ครับ
นะครับ
เกิด
อ่ะไปต่อกัน อ่ะถัดมาอีกบัดนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นายห้อยเซียนดงพยุงตัวนี้ก็ได้เอางัวมาจากโตมานี่
ได้ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวบนๆเลยแม่นวะเอามาเบิ่งแม่สาวแม่นบ่ครับนี่
แม่สาวครับ
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับประมาณปีกว่าหรือ2 ปีบ่
ได้ปี4 เดือนย่าง
ตัวนี้ปีประมาณปี5 เดือนนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับเนาะ ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับทายแวดล้อมให้เบิ่งเด้อนี่หน้าตาพี่น้องหน้าตาเบิ่งแข้งเบิ่งขามันนะ นะครับ เบิ่งผิวสีผิว เครื่องบดครบเครื่องคือกันนะครับ
เปิดไป85แม่ครับต่อได้ แม่นครับ ประกันให้20 ปีตกตอนลูกคางสุดหางหลอด
<laughs> ประกัน 20 ปีเลยเพิ่นว่า
เขียนเบอร์โทรให้เลย
<laughs>
เอาขึ้นมาบ่
ครับผม
อันมีหยัง
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิด85,000ครับ
เปิดไว้85,000 บาทนะครับผมรับประกันตำหนิเพิ่นว่านะครับรับประกันหลายกว่ารถพุ่นเนาะ รถรับประกัน7 ปีงวดรับประกันประมาณ20 ปีพุ่นละนี่ <laughs> เปิดไว้85บ่85,000 บาทนะครับพี่น้องเบิ่งโค่นหางข้างหลังก่อน
ลูกของซีไว้
ตัวนี้เป็นลูก CY เพิ่นว่านะครับเด้อนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งลำแข้งลำขาหลังมันนะครับ ตัวนี้ลูก CY นะครับเปิดราคาไว้ 85,000 บาทต่อรองได้นะครับเอ้าตำนี้บ่มีรับประกัน ฝากเบอร์โทรนะครับผม
062
062
441
441
6885
6885
100 กิโลส่งฟรีเหมือนเดิม
100กิโลส่งฟรีเลยเพิ่นว่านายห้อยเซียนดงพยุงเนาะนะครับกาฬสินธุ์เฮานี่นะครับอ้าวโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อโตต่อไปนะครับ งัวหลายอยู่ดอกมื้อนี้แต่ว่า พายุออกแล้วก็มีแดดเข้ามาและบัดนี้นะครับ มีแดดมีหยังเข้ามาแล้วก็ฮ้อนกันแน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับ เรามาเบิ่งโตต่อไปครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ ได้มาจากโตเนาะมื้อนี้พี่ หลายอยู่แม่นบ่ เอาโตจูงอยู่นี่ก่อน โตจูงอยู่นี่เปิดจักบาทครับนี่ อยากได้เท่าใด อยากได้75เปิดไว้75จะท่านยางหนีเลยต่อรองลงได้ครับ <laughs> เพิ่นเปิดให้ต่อรองนะครับผมตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะพี่เนาะประมาณปีกว่าบ่ งัวแม่สาวประมาณปี 7 เดือนบ่พี่ประมาณปี7 เดือนนะครับงัวตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135แม่นบ่ครับ ส่วนสูงประมาณ135ผิวสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับผมสวยงามตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกซีไว้มีใบรับประกันอยู่แม่นบ่ครับผม มีบ่ เจ้าของงัวเพิ่นพยักหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> ลูกซีไว้นะครับผม ตัวนี้ปี6 เดือนนะครับเครื่องครบเนาะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งโคนหางมันครับ โคนหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องเครื่องเพชรดำๆแข้งขาลำแข้งลำขามันสวยงามนะครับผม ตำนี้นี่บ่มีเลยแม่นบ่ครับผม ตำนี้บ่มีหยังเลยนะครับเปิดจักบาทก่อนเมื่อกี้นี่75นะครับ75,000ต่อรองได้นะครับ ลูกค้ามาเมื่อกี้ว่า75เพิ่นยางปับๆเลยเพิ่น <laughs> มาต่อรองกันก่อนนะครับผมให้ ทายไว้ให้ต่อรองเนาะนะครับผม75,000 บาทนะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้เป็นลูกของซีวายเพิ่นว่านะครับผม ผู้ใดสนอกสนใจนะครับมาน้ำกันบ่ครับนี่ โอ้ยบ่ต้องลบดอกยางผ่านได้เลยพี่ นะครับ เพิ่นยานกล้องเอ้ามาเบิ่งโตต่อไปของเพิ่นแม่ลูกแม่นบ่ครับนี่ แม่ลูกนี่ออกบาซินบ่ครับนี่ หูกระทบ หูกระทบเนาะนะครับยังบ่ถึงบาซินเพิ่นว่า ลูกมันเล่แม่นบ่ครับ ลูกเล่มันเด้อตัวนี้นะครับ ลูกตัวแม่นะครับเนาะ ลูกตัวแม่นะครับสูงประมาณ เมตร 20นี่แหละนะครับตัวนี้จักเดือนแล้วครับลูกมัน ลูกเล่นะครับประมาณ5 เดือนนะครับลูกตัวที่เท่าไรแล้วครับพี่
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่3เด้อพี่น้องนะครับ
เบิ่งท้ายเบิ่งอย่างเลยครับแลน
เอาเบิ่งแม่มันก่อนเบิ่งหน้าตาแม่มันก่อนนะครับ แข้งขาเครื่องโบดครบเครื่องเลยสีขาวโบดนะครับ
ครับบ่มีตำนี้ครับบ่มีตำนี้
ตำนี้บ่มีแม่นบ่
บ่ครับบ่
ถ่ายให้เบิ่งนะครับแวดล้อมโค้งใหญ่ๆนะครับหูกระทบโตใหญ่ๆเลยแม่ลูกลูกตัวที่3นะครับถ่ายเบิ่งทั้งหลังมันนำ เบิ่งโค่นหางเบิ่งเครื่องเพศเบิ่ง ทั้งหลังมันพร้อมนะครับลูกมันยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละนะครับผมโคมนี่เปิดจักบาทครับพี่
เปิดไว้56,000
เปิดไว้56,000นะครับ56,000ต่อรองได้นะครับผม แม่กับลูกลูกตัวแม่นะครับเอาเบิ่งอีกโค้งใหญ่ๆอีกตัวนึงนี่ยืนอยู่ข้างกันตัวนี้
เบิ่งอีกโค้งใหญ่อีกอันนี้บาซินนี่
บาซินเป็นงัวทองว่างวะพี่
ท้องว่างครับ
ตัวนี้บาซินนะครับเป็นงัวทองว่าง
ไอ้ นี่ทับเลยขึ้นแล้ว
ตัวนี้พร้อมเสื่องมันบ่
พร้อมเสืองแล้วครับขึ้นแล้ว
พร้อมเสื่องพร้อมทับนะครับส่วนสูงงัวบาซินตัวนี้อยู่ที่ประมาณ150นะครับแข้งขาทุกอย่างตำนี้มีบ่พี่
ตำนี้มีขาหลังสิงจักหน่อย
อ๋อตำนี้เพิ่นว่าขาหลังสิงเนาะนะครับขาหลังสิงนะครับ ขามันพกมันใหญ่นี่นะครับ ผมเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้พี่ เปิด45นะครับผมเปิดราคา 45,000 บาท นะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับงัวบาซินตัวใหญ่ๆตัวนี้เพิ่นเปิด45ตำนี้มีขาสิงข้างหนึงนะครับ เอาถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็บอกความจริงนั่นละ
ความจริงเลยครับ
ฝากเบอร์โทรนำแน่พี่
065 097 097
065 097
3721
3721
ห้อยออดน้ำมนต์ครับ
ได้หอยออดหน้ามนเนาะนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับข้อมูลนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเพิ่นงัวงามเพิ่นก็มีทั้งพุ่นแล้วก็งัวแม่ลูกก็มีนะครับแล้วก็บาซินตัวนี้ตีเป็นงัวเนื้อก็ได้เนาะพี่เนาะครับผม โอเคไปต่อกันอีกนะครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ ได้จังไดมาเปิดมื้อนี้
เฮ้ยแม่กับลูกครับเนี่ย
แม่ลูกแม่นบ่
ครับ
อ้าวลูกโตผู้นี่บ่
ลูกตัวผู้ลูกซี่ไว้
เอามาเบิ่งเด้อของไอ้พี่เพิ่นว่าลูกซีวายเพิ่นว่านะครับลูกซีวายตัวผู้ตัวนี้จักเดือนจักปีแล้ว
งัวได้8 เดือนครับ
งัวได้8 เดือนเนาะส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นี่แหละ
ครับ
นะครับโดย
35 บวก
35บวกโดยประมาณเนาะนะครับลูกซีวายนะครับรอๆเลยแข้งขาทุกอย่างดีเบิดเนาะ
ครับประกันทุกอย่าง
ตำนี้มีบ่
ตำนี้ว่ามีครับ
ตำนี้บ่มี
ครับ
มีแต่ความรอ
มีแต่ความงาม
มีแต่ความรอ
ผู้ใดซื้อไปพร้อม
<laughs> นะครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงให้พ่อพันธุ์ได้
เป็นพอพันธุ์ได้เลยเพิ่นว่า
โอ้คือหยังเนี่ย
มันหูมันเชื่องเพิ่นว่า
แม่ก็เสื่องแล้ว
แม่นกินหญ้านี่บ่ต้องลามเลย
ผู้ใดซื้อไปนี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายๆเพิ่นว่านะครับเอามาถ่ายทั้งผีเบิ่งก่อน เอาเบิ่งโครงสร้างของลูกมันแล้วเบิ่งโครงสร้างแม่มันนำบัดนี้ แม่มันนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับ135ถึง140พุ่นละ นะครับตัวนี้เป็นงัวตัวที่เท่าไหร่แล้วครับลูกที่เท่าไหร่แล้ว
ที่สองครับสามในท้อง
ลูก
สามในท้อง
อ๋อตัวซีวายนี่เป็นลูกตัวที่สองเนาะตัวเถิก
จ้าจ้า
นะครับแต่ว่าแม่มันนี่ทับไว้แล้ว
ทับไปแล้ว
ทับตัวใดไว้ครับพี่
ไอ้ ถามอ้ายเราเพราะว่า
ทับพริกแดงไว้ครับ
พริกแดงไว้
โอ้ทับพริกแดงนะครับทับพริกแดงได้กี่เดือนแล้วครับนี่
4 เดือนครับ
ทับพริกแดงได้4 เดือนนะครับสำหรับแม่มันเด้อนะครับซื้อ2ได้3นะครับตำนี้แม่มันกับบ่มีหยังเนาะ
ครับ
นะครับเป็นงัวโคมใหญ่ๆนะครับนี่
เด็กน้อยเปิดฝา
มีท่านหน่อยๆระบาดหน่อยๆ
ยาแลลงไปวันนี้มันเด็กน้อย
อ๋อ <laughs> เด็กน้อยเล่น
เพิ่นถือ
จ้า
เด็กน้อยเล่นสีเล่นยา
อันน็อต
จ้า
แลเนาะนะ
จ้า
ครับเพิ่นถือน็อตรถ
ครับ เอาเปิดเท่าไหร่นี่
เปิด79ครับ
เปิด 79,000 บาทนะครับ ในท้องนี่ผสมพริกแดงไว้จักเดือนก็
4 เดือนครับ
4 เดือนแล้วนะครับมีใบมีหลอดอยู่แม่นบ่
ครับ
มีใบผสมนะครับ ผู้ใดซื้อนะครับพี่น้องราคาพอฟังอยู่ซื้อ2โตได้3โตนะครับมื้อนี้ได้มาโคมเดียวนี่บ่ครับผม
จ้า
อ้าวโคมเดียวก็ ฝากขายโคมเดียวนี่ละผู้ใดสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาเด้อเบอร์ใดครับผม
084
084
985
985
3206ครับ
3206นายห้อยหยังครับผม
ห้อยตามทางการโทษครับ
นายห้อยตั้มท่าคันโทกาฬสินธุ์เนาะข้ามสะพานไปกับแม่เลยเป็นบ่
ครับสามารถที่จะ
ข้ามสะพานเทพสุดาไปนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
ตัวไหนครับพี่ แม่ลูกนี่บ่
ไอ้ดีเด้ตอนนี้ไลฟ์มาแต่
เอามาเบิ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เปิดไลฟ์มาแต่ตอน
ตั้งกล้องก็มีปัญหาพี่น้อง เอามาต่อมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับเมื่อกี้ตั้งกล้องไม่อยู่กล้องมันเครื่องมันล้วนจักหน่อย ตัวนี้ออกหูกระทบนะครับแม่ลูกหูกระทบสวยๆเลย ลูกแรกมันว่าพี่ ลูกประมาณเดือนกว่าบ่หรือจังใด ยังบ่ทันพอเดือนนะครับเบิ่งแม่มันนะครับสูงนี่สูงประมาณ155พุ่นละนี่55บวก แข้งขาดีเบิดเนาะพี่เนาะ แม่ลูกคู่นี้นะครับเพิ่นประกันตำหนินะครับประกันทุกอย่างนะครับลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงรถหมายเลขทะเบียน
เอาทายเบิ่ง
บอใบไม้ลอลิง 7479 กาฬสินธุ์นะคะ
ทายเบิ่งโฉมหน้านะครับนี่โฉมหน้าโคมใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องโคมใหญ่ๆ
ขอให้ท่านนะคะ ไปขยับรถนะคะ
แข้งขาติดโบสเครื่องโบสครบเครื่องคือกัน
ประชาสัมพันธ์ไปถึงรถหมายเลขทะเบียนบอใบไม้ลอลิง7479 กาฬสินธุ์นะคะ
ทายทั้งพี่ให้เบิ่งน้ำนะครับผม
ชื่อข้างรถนิ่มนวลฟาร์มนะคะ ขอความอนุเคราะห์ท่านนะคะ ไปขยับรถ ให้เพิ่นแป๊บเดียวนะคะ เพิ่นจะออกนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นประกาศอยู่จังหน่อยเอาโคมใหญ่ๆนี่นะครับพี่น้องรับประกันตำหนิเด้อนะครับหูกระทบลูกแรกนะครับลูกมันตัวผู้นะครับผมลูกตัวผู้เดือนกว่าๆนะครับแข้งขาเพิ่นรับประกันให้คือกันตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับผม ทายแวดล้อมให้เบิ่งเปิดไว้จักบาทก็พี่
65
เปิดไว้65เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
09
09
426
426
98
98
446
446พี่หยังครับพี่
ห้อยสูงห้อยสูงน้ำมนต์ครับ
ในหอยสูงหน้ามนเนาะนะครับเปิดราคาไว้แล้วนะครับพี่น้องงัวโคมนี่เด้อนะครับผู้ใดสนใจโค้งใหญ่ๆนะครับนี่
ลูกแรก
ลูกแรกพร้อมนะครับตัวผู้โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้นะครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เมื่อกี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเบิ่งงัวของเพิ่นเด้อนะครับตัวนี้เป็นงัวแยกลูกบ่หรือจังไดครับ
แยกลูกครับ
ตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับผม
ได้สองตัวแล้วครับลูก
ตัวนี้งัวเป็นงัวได้ลูกสองนะครับผมแยกลูกออกไปแล้วละนะครับผมตอนนี้ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
ตีเป็นงัวท้องว่างนะครับผมส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ145ถึง150นะครับแข้งขาดีบ่ครับนี่ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดเนาะตำหนิส่วนอื่นมีบ่ ตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับพี่น้องนี่เปิดราคาไว้จักบาทตัวนี้ครับ
40ครับ
เปิดราคาไว้40,000 บาทต่อรองได้นะครับผมนี่เบิ่งเด้อกำลัง <laughs> สินอนเลยนะครับผม นี่เบิ่งหน้าตานะครับเพิ่นเปิดราคาไว้40,000 บาทนะครับนี่ ไล่ลุกจักหน่อย เอาโครงสร้างยังดีนะครับพี่น้องโครงสร้างยังดีนะครับยังสดอยู่
ท้องว่างขึ้นแล้วครับ
นะครับ ตัวนี้ท้องว่างขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นว่าน
ขึ้นเมื่อวานพร้อมผสมนะครับพร้อมผสมนะครับ เบิ่งลำแข้งลำขามันพี่น้องแข้งขามันยังดีอยู่ดอกนะครับเปิดราคาไว้40,000 บาท นะครับ ตัวนั้นมานำกันวะ
บ่ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
063
เพื่อลูกค้าโทรมา063
035
035
7623ครับ
7623นายหอยหยังครับผม
แคปครับแคป
นายหอยแชม
แคปครับ แคปครับ
อ๋อแคป
ครับ
อยู่ไสครับนี่
แต่ว่าสามไส้นี่ครับ
สามชัยกาฬสินธุ์เป็นบ่นะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผมเอาผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องน้องเพิ่นเปิดราคาไว้40,000 บาทนะครับงวดตัวนี้ท้องว่างมันขึ้นเมื่อวานเพิ่นว่านะครับ
หูครับหู
มันหูมันเชื่องดีนะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายๆแยกลูกออกไปแล้ว2ตัวนะครับผมตัวที่3นี่ผู้ใดอยากได้สายพันธุ์ดีๆ ก็หามาผสมเอานะครับพี่น้องนะครับสายพันธุ์ดีๆหามานะครับราคา40,000ต่อรองได้เนาะ นะครับต่อรองได้นะครับทายแวดล้อมพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับลำแข้งลำขาทายแวดล้อมทั้งหลัง โค่นหางเครื่องเพศนะครับ แดด จักหน่อยเด้อมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับทายเบิ่งนะครับ โอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ตัวนี้ของไผเนาะพี่
ของผมครับ
ของพี่บอกเอ้าสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เอาทายแน่ตัวนี้หน่อยนี่นะครับ ตัวนี้ตัวงัวแม่นางเนาะ
ครับ
นะครับสวยๆคือกันตัวนี้สีน้ำตาลแดงคือกันนะครับ
แดงจำช้ำ
ตัวนี้จักปีแล้วพี่จักเดือนแล้ว
อันนี้งัว7 เดือนครับ
งัว7 เดือนนะครับผมเป็นงัว
ครับ งัวแม่สาวครับสาวน้อยครับ
งัวแม่สาวเนาะแม่สาวหน่อยนะครับ
ครับผม
แข้งขามันมีตำหนิบ่พี่
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิให้หมดเลยครับผม
ส่วนอื่น ก็บ่มีตำหนิเนาะ สูงประมาณเมตรหนึงนี่แหละเนาะ
สูงประมาณ115ครับ
เมตร 115แม่นบ่
ครับผม
สูงโดยประมาณนะครับพี่น้อง115นะครับนี่ทายเบิ่ง เป็นงัวแม่นางแม่สาวน้อยนะครับนี่เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
เอา20,000ครับ
เพิ่นเปิดไว้ราคา 20,000 บาทนะครับ
ครับผมต่อได้ครับ
20,000 บาท ต่อรองได้อีก
ครับ
นะครับ 20,000 บาทต่อรองได้อีกนะครับผม เอาผู้ใดหาอยู่เอาไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้งัวกับบ่แพงแห้งก็ซื้อไปเลี้ยงไว้ไปขุนไว้นะครับหญ้าหลายๆหน้าฝน พอถึงเวลาแพงก็เอามาปล่อยเนาะเอามาขายได้
ครับ ครับก็สิใหญ่ไปหนา
ก็สิใหญ่ไปนาอยู่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรนะครับพี่
065ครับ
065
327
327
8297ครับ
8297นายห้อยหยังครับผม
นาดครับ
นายห้อยนาด
ครับผม
อยู่กาฬสินธุ์เฮานี่บ่
ครับผม
กาฬสินธุ์เฮาโอเคขอบคุณเลยนะครับผม
ครับซื้องัวน้อยบ่มีขาดทุนครับ
<laughs> ซื้องัวน้อยบ่มีขาดทุนเพิ่นว่านะครับเพิ่นเปิดไว้ราคา 20,000 บาทพี่น้องเป็นตาซื้ออยู่นะครับ 20,000 ก็ต่อรองลงได้อีกนะครับ 20,000 นะครับ เหลืออยู่หมื่นกว่าบาทนี่แหละนะครับลองโทรเข้ามาเบิ่งเด้อเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เอาของเพิ่นยังบ่ทันเบิดเด้อเพิ่นว่า
ผมสวัสดีครับ
ของเพิ่นยังบ่ทันเบิดยังบ่ทันเบิดเอามาทายอีกตัวนึง
ครับผม อันนี้
ตัวนี้เป็นงัวแบบใดครับนี่
แม่แยกลูกครับ
ตัวนี้เป็นงัวแม่แยกลูก
ครับผมแม่แยกลูกลูกขายไป50,000
ลูกขายไป50,000แล้ว
ครับผมแต่ว่าแม่นี่จะเอาอัน48ครับ
แม่นี่เปิดไว้ 48ตัวนี้มันมีปัญหาบ่สวงมันเป็นหยังบ่
ครับผม บ่มีปัญหาครับส่วงบ่สุดบ่หยังค่าทกค่าถอนรับประกันให้เบิด
รับประกันให้เบิดนะครับตำหนิแวดล้อมรับประกันให้เบิดนะครับผม
ครับ ครับผม
ตัวนี้ แยกลูกเนาะ
ครับผม
นะครับ ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกสองโตครับ
ได้ลูก2ตัวนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เด้อนะครับ
ครับ สูงๆใหญ่ๆ
บ่ถึงหูกระทบดอกบามันลูกผสมนี่แหละนะครับผมแข้งขาทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้นะครับนี่
ครับผม
ท้ายแวดล้อมท้ายหน้าตาให้เบิ่งก่อนนี่นะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจอยู่เปิดราคาไว้40เท่าใดก่อน
48ต่อได้อีกหลาย
48 ต่อรองลงได้หลายเพิ่นว่านะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้อง หางัวโค้งใหญ่ๆลองเบิ่งนะครับเอาไปขุนเอาผู้ใดอยากผสมตัวใดงามๆก็ผสมเอานะครับ ต่อรองลงได้หลายอยู่ดอกนะครับ
ครับก็เอาผมคน
เบอร์โทรกับเบอร์โทรเก่าเนาะเบอร์โทรเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ ครับผม
นะครับเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แล้วนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจโทรเข้ามาหาเพิ่นได้นะครับต่อรองกันเอาคุยกันเอา
ผมคนคุยง่ายๆดอก
คุยง่ายเนาะเพิ่นว่าเพิ่นคุยง่ายนะครับพี่น้องลองโทรเข้ามาเบิ่ง
ครับผม ครับต่อได้นี่งัวคุ้นดีให้จับหอดนมพี่
<laughs> งัวขุนงัวเชื่องนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เลี้ยงบ้านๆเฮาแม่นบ่
ครับบ้านๆครับ
เลี้ยงบ้านๆเฮานะพี่น้องนี่เพิ่นเปิดราคาไว้ต่อรองลงได้หลายเพิ่นว่าเบอร์โทรกับเบอร์โทรเก่านะครับเพิ่นให้ไว้แล้วล่ะนะครับผู้ใดสนอกสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาโอเคขอบคุณครับผม เพิ่นคุยง่ายนะครับพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้เฮาก็ต่อรองลงมาได้หลายนะครับผม เอาสำหรับคลิปแรกนี้นะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่ได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ